Technology, so it's absolutely pain-free.
That's it.
That's it.
ง่ายมาก
ค่ะเรื่องของความ happy ความเครียดอะไรอย่างเงี้ยของพี่เก๋ก็ดีมากจะ100แล้วจ้า
93%
93% เยอะมา
เป็นคนตลกบริโภคค่ะหมอค่ะ
ก
<laughs> อะไรก็ตลก
<laughs> และนี่คือเคล็ดลับความสวยและสาวไงคะอันนี้เห็นด้วยมากๆ
ค่ะ แค่2 นาทีรู้สึกแบบว่าร้อนรุ่มมาก เลือดจงไหลเวียน เลือดจงไหลเวียน อุ้ย ไม่ถึง1 นาทีหรอกช็อกมาก
ตอนนี้จะ cleansing หน้าก่อนนะ
คิ้วเก๋ล้างไม่ออกนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันหยุดค่ะ อยากจะบอกว่าพอเก๋มีเวลาว่างที่ไรเนี่ยนะคะ ก็ได้เป็นวันหยุดของเก๋ค่ะ วันนี้เก๋พาเก๋อาแกแล้วก็ชาว Chollada Channel นะคะ มาพักผ่อนแบบสบายๆ แต่เป็นการพักผ่อนที่มีคุณภาพมากๆ หลายๆคนทราบอยู่แล้วว่าเก๋เนี่ยชอบเรื่อง wellness ชอบเรื่อง anti aging มากๆ แล้ววันนี้อีกครั้งเลยค่ะ กลางใจกรุงเทพมหานครเลยนะคะ ที่โรงแรมเซนต์รีจิสนั่นเองค่ะ วันนี้เก๋มีนัดกับ Longevity Hub นะคะ by Clinique Laprairie นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแป้นนะคะ
ใช่ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Longevity Hub by Clinique Laprairie ค่ะ
บรรยากาศสบายมากเลย นี่ขนาดยังไม่ทันเริ่มรับทรีทเมนต์นะคะ รู้สึก relax มากแล้วค่ะ
สำหรับโปรแกรมในวันนี้เนี่ยเริ่มต้นเดี๋ยวแป้นจะแนะนำให้คุณเก๋รู้จักกับ Health Concierge ของเรา ที่จะดูแลในเรื่องของสุขภาพใช่ค่ะเราจะมีการทำ
มี Health Concierge ด้วย ค่ะ
Longevity Index เป็นการ assessment นะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที ซึ่งระหว่างที่ทำ assessment เนี่ยจะมีการตรวจ body composition มีการทำ
ฮะ
skin analysis แล้วก็มีการหาค่าโลหะหนักในร่างกาย
เหรอคะ service แบบนี้หมายถึงว่าลูกค้าทุกคนที่ walk in เข้ามาหรือจะ booking อะไรก็ตามครั้งแรกของทุกคน
ค่ะก็จะได้รับบริการนี้เป็น
จะได้รับบริการ
complimentary เนื่องจากว่าคอนเซปต์ของเราต้องการที่จะจัดโปรแกรม Hyper Personalize สำหรับแขกทุกท่านเพื่อที่จะดูตามความต้องการจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งบริการก็จะมีทางด้านในส่วนของ
ค่ะ
longevity หรือว่าเป็น wellness หรือว่าเป็นทางด้าน aesthetic ใช่ค่ะ
อ๋อมีทุกรูปแบบเลย
ใช่
งั้นของเก๋เป็น longevity ขอเป็นแบบเป็น wellness แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ ยินดีมาก
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้เจอhealth conscious ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แนะนำให้รู้จัก
ได้เลย Hi. Good morning เก๋ So pleased to meet you.
Good morning, Gay. Lovely to have you here at Longevity Hub by Clinique Laprairie. This morning we'll do the Longevity Index assessment.
Thank you so much. Okay.
Great.
ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศแรกเลยนะคะในเอเชียแปซิฟิกรวมถึง Southeast Asia ด้วยว่ามี Clinique Laprairie เนี่ยมาอยู่ที่เมืองไทย ซึ่งอยากจะบอกว่านอกจากยุโรปนอกจากจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์แล้วที่แรกเนี่ยที่ที่สองก็อยู่ที่มาดริดคือที่สเปนนั่นเองค่ะ คือก่อนที่เราจะเริ่มนะคะก็จะมีการถามเรื่องสุขภาพของเราก่อน ซึ่งแน่นอนเขาจะมีคือคำถามที่ถามเพื่อจะได้ตรวจเช็ค แล้วเขาก็จะได้เลือกแพ็กเกจเหมาะสมที่สุดกับเก๋นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่อง general เรื่องร่างกายสุขภาพ หรือว่าแม้กระทั่ง diet ก็คือเรื่องการรับประทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
So today we'll be doing a longevity index assessment. So now I'll start with a questionnaire around diet and lifestyle.
Okay, not so personal, right?
Not too personal, but I will ask, how are you feeling lately?
<laughs>
How are you feeling with your energy levels, with your overall health? How would you describe?
โอเค ก็คือพวกอาหารนะคะ คือเขาถามว่าเก๋บอกเขาแล้วว่าเก๋อ่านหนังสือมาเยอะมาก เขาบอกว่าคนที่ age over 40 คือคนที่แบบโตเกินอายุ 40อะนะคะ น้ำตาลไม่ค่อยจะเป็นสำหรับพวกเรา เพราะเราใช้พลังงานน้อยลง เพราะฉะนั้นผักเขียวเนี่ย ถ้าเราต้องการวิตามินกับเกลือแร่เนี่ยกินจากผักเขียวดีกว่า ซึ่งคุณเขาบอกว่ามันดีมากๆแล้วเลย แล้ว red meat ก็คือพวก beef ก็คือเนื้อวัวเนื้อหมูอะไรเงี้ยก็ควรทานให้น้อยลงอะนะคะ เพราะว่าเก๋เขาบอกเขาว่าเก๋กลัวแก่ไม่ใช่หรอก ก็เลยพยายามจะทำให้ตัวเองได้แข็งแรงตลอดเวลา เก๋ก็เลยกินพวก red meat น้อย กิน white meat กินทางอาหารทะเล ไก่อะไรเงี้ย ปลาสลับกัน
And how many hours of exercise per week?
5 days a week.
That's fantastic.
จะบอกว่าช่วงนี้เก๋ก็แบบบ้าออกกำลังกายนิดนึงนะคะ ก็คือพยายามจะทำ record ให้ตัวเองใหม่ เพราะฉะนั้นเก๋ออกกำลังกายเนี่ย5วันต่อสัปดาห์ จันทร์พุธศุกร์นี่ก็จะเล่นแบบว่าออกแบบ personal trainer มีคนมา train ที่บ้าน อังคารพฤหัสก็จะเล่นโยคะ ก็มีครูมาสอนที่บ้านเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็คือ 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ถือว่าโอเคมาก
I think it sounds like you have a healthy balance, which is great.
ที่หับนะคะ คือเราไม่ได้มา spa ธรรมดานะคะเขามีการตรวจสุขภาพถามเรื่องแบบไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไง แล้วก็แน่นอนมีการ check up ด้วย เริ่มต้นจากการวัดความดัน ถ้าคุณหมอสวยขนาดนี้คิดว่าหนูๆคงอยากมาเยอะค่ะ
Okay.
You understand some Thai?
Unfortunately, not really.
Oh,
I've been trying to learn a little bit.
I just you are so beautiful, so lucky for like a man client. <laughs> ความดันเกณฑ์120 78 นะคะ ปกติมาก ๆ เลย เมื่อกี้รอบแรกไม่ได้ติดเพราะอะไรพูด เขาบอกว่าเครื่องพูดเลยสั่งกรุณางดพูดและห้ามขยับ
Put your shoes on if it's not too cold.
Everything have to be like a quiet. เขาบอกว่าห้ามพูดห้ามขยับการไม่พูดที่ยากมากสำหรับเก๋นะที่วีมาสักครู่เราก็ถอดทุกอย่างที่เป็น metal ก็คือเป็นพวกเหล็กอะไรทุกอย่างแบบเครื่องประดับทุกอย่างออกหมด ผลออกมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ body mass หรือว่า fat ทุกอย่างนี้ปกติมากเลยดีด้วยถือว่าแต่ก็ยังมีกล้ามเนื้อน้อยไปนิดนึงอาจจะออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อให้หน่อยแค่นี้แหละค่ะ ผลของเก๋ออกมาแล้ว ปกติดีมากค่ะ เครื่องนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะตรวจหาค่าเกลือแร่วิตามิน แล้วก็วัตถุหนักก็คือพวกโลหะหนัก ซึ่งแปลว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ ถ้าร่างกายเรามีเยอะเกินไปเนี่ยเราก็ต้องดีท็อกซ์ออกมา Amazing มากเลย เราจะเริ่มจากการวัดที่เขาใช้แอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ใช้มือที่เราถนัดที่สุดก็คือมือขวานั่นเอง
So it's a simple, non-invasive technology, so it's absolutely pain-free.
That's it.
That's it.
ง่ายมาก วัด4 point จุดตึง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 อ่านผลได้เลย เฮ้ย ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องมีแบบว่าไม่มี blooding ไม่ต้องมีอะไรอย่างนี้เลย เราวัดค่า zinc มาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นโควิดนะคะตอนนั้นจำได้ทะลุเป้ามาก นี่นะคะ คือเก๋ก็แอบตื่นเต้นมากไม่อยากให้คุณผู้ชมรู้ เพราะเป็นความภูมิใจเดียวของเก๋ที่มี เมื่อ 6 ปีที่แล้วเคยไปตรวจเครื่องคล้ายๆอย่างนี้ แต่ว่าไปทำที่โรงพยาบาลสมัยนั้นนะคะ เขาบอกว่าเก๋อายุ 40 แต่ว่าผิวเก๋เนี่ยอายุแค่ 26 เอง มาดูดีกว่าว่าเครื่องนี้ที่นี่ตอนนี้ analysis 6 ปีให้หลังจะเป็นยังไง This is the quality of the skin วันนี้เขียนคิ้วเท่ากันมีความสุขจัง
Zero UV damage, which is fantastic.
ความสนุกการโปะครีมกันแดด อันแรกนี่เขาจะถามถึงเรื่อง UV spot นะคะ 99% ของเก๋ไม่มีปัญหาเรื่องการป้องกัน UV ผิวเก๋ไม่ได้ถูกทำลายโดยแสงแดดเลย เดี๋ยวเขาจะบอกทีหลังว่าใช้ยี่ห้ออะไรดีป่ะ ไม่มี brown spot คือไม่มีกระอะค่ะไม่มีกระมีกระน้อย มีคือ 96% คือแบบว่าหน้ายังเรียกว่าสมบูรณ์ดีมากๆริ้วรอยไม่มีเลยมีน้อยมาก มีแค่ตรงหน้าผากเองอะหน้าตึงมาก 93% ใต้ตา actual age and skin type และอายุ 39 เองเขียวเงี้ยว แล้วก็ last section นะคะ คือ section สุดท้ายแล้วคือการ check up ความเครียดของเราว่าเราเป็นยังไงเขาก็จะมีคำถามให้เราตอบ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเก๋มีความเครียดยังไงบ้างกับคำถามเหล่านี้ค่ะ คำถามที่เก๋อ่านให้ฟังเป็นคร่าวๆนิดนึงได้ไหมในรอบ1เดือนที่ผ่านมาบ่อยแค่ไหนที่คุณรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปในทางทิศทางที่คุณต้องการ คือเรื่อง1เดือนที่ผ่านมาเห็นมีอะไรบ้างไหมที่เก๋ไม่สบายใจและเก๋ไม่สำเร็จน้อยมากเลยเดือนที่ผ่านมาแอบโชคดีแต่ละเดือนไม่ค่อยเหมือนกัน อย่างอันนี้เขาถามว่าโดยทั่วไปข้าพเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไงไม่ใช่มีคนมีความสุขมากกับเป็นคนมีความสุขมากเก๋คิดว่าเก๋คิดถึงตัวเองนะเก๋คิดว่าเก๋ก็มีความสุขใช้ได้นะแต่คำถามที่2เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนส่วนใหญ่ข้าพเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นยังไงเก๋แอบอุบอิบโชคดีนิดนึงตรงที่ไม่ได้มีลูกนะคะก็เลยไม่ได้มีปัญหาให้กังวลใจเพื่อนๆหลายๆคนที่มีลูกก็จะมีปัญหาเรื่องกังวลเรื่องลูกกันพอเทียบกับเพื่อนรู้สึกว่าช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้นะคะเก๋มีความสุขมากเพราะลูกๆปิดเทอมใช่ของเพื่อนๆเขาก็จะไปยุ่งกับลูกๆกันเขาก็ดูแบบไม่ค่อย happy กันเดี๋ยวมาดูคำตอบกันดีกว่า My homework
Thank you. Thank you. I can tell you, Kay, you have an amazing score. You are 80. <laughs>
ต้องมี paper shoot นิดนึงนะคะ อันนี้คือผลออกมาแล้วเขาบอกว่ามัน amazing score มากเลย อวดก่อนจาก 100 ได้ 83 เขาบอกเก๋ได้ตัวเลข score มากที่สุดสำหรับเรื่อง longevity นะคะ Maybe I just know the answer <laughs>
No, this is because we do the tests, we look, it's things that, yeah.
แน่นอนนะคะตอนนี้ได้เวลานัดที่จะ drip แล้วนะคะหรือว่า IV drip นั่นเองแต่ว่าก่อนที่จะ IV drip เนี่ยจะบอกว่าที่นี่พิเศษมากๆเลยเพราะว่าเขามีคุณหมอประจำอยู่ตลอดเวลาเฉพาะทางนะคะก่อนที่จะทำ IV drip ก็อยากจะปรึกษาคุณหมอก่อนซึ่งเก๋นัดคุณหมอหญิงไว้แล้วเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอโอ้
สวัสดีค่ะพี่เก
ย
๋
เด็กมากเด็กแบวด้วย
พี่เก๋ก็ยังสวยแล้วก็แบบสาวมากค่ะต้องมาขอเคล็ดลับบ้าง
ขอบคุณค่ะคุณหมอคือเลยจะปรึกษาคุณหมอว่าที่เก๋กังวลที่สุดคือหนึ่งทำไมเก๋ซิงค์ต่ำจังกับวิตามินซีน้อยมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนอกจากเป็นลองโควิดแล้วเนี่ยค่ะ
<laughs> อืมอืม โดยปกติอะแร่ธาตุเราอะจะไม่ได้สะสมในเนื้อเยื่อเป็นเวลานานอยู่แล้วคือมันค่อนข้างที่จะเป็น
อ๋อ
dynamic แบบวันต่อวัน
คือมาเร็วไปเร็ว
ใช่มาเร็วไปเร็ว
คืออย่างนี้คุณหมอหญิงคะพี่เก๋เป็นโรคจิตทำอะไรก็ได้ก็ต้อง 100% หมดหรือว่า10เต็ม10เพราะสเกลตกเสียใจเลยว่าเฮ้ยติดลบตั้ง103ตั้ง37แน่แล้วซิงค์นี้เราหาได้ในอะไรบ้างคะ
ของโปรดพี่เก๋เลยเนาะหอยนางรมอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
oyster อ๋อเหรอคะ กินมากกว่าคอเลสเตอรอลขึ้นค่ะหมอ
แต่ถ้าถามหมอเลยอะในทางปฏิบัติอะหมอจะแนะนำแบบให้กินซิงค์แยกไปเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบสะดวกและชัวร์กว่าการที่เรากินอาหารบางอย่างอะคือเราได้ซิงค์ก็จริงอะแต่เราอาจจะได้อย่างอื่นแถมเช่นคอเลสเตอรอลเป็นต้น
ค่ะ อ่า
จะบอกว่าตัว longevity index พี่เก๋ก็คือดีมากอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆเนี่ย ideally เนี่ยเราจะคิดที่ 80 ของพี่เก๋เนี่ยภาพรวม 83% ก็คือ
เย้
สุดยอด
ยิงพูอีกรอบหนึ่ง
ซึ่ง longevity index ของเราเนี่ยจะสามารถบอกไปทั้งหมด 5 ระบบด้วยกัน ระบบแรกคือระบบเผาผลาญ โอ้ยของพี่เก๋อีก 2% จิ๊บจิ๊บถัดมา energy ก็คือจะเป็นเรื่องของmood นะคะ เรื่องของความ happy ความเครียดอะไรอย่างเงี้ย ของพี่เก๋ก็ดีมากจ้า100แล้วจ้า
93% เป็นคนตลกบริโภคค่ะหมอค่ะ
เยอะ
<laughs> อะไรก็ตลก
และนี่คือเคล็ดลับความสวยและสาวนะคะ อันนี้เห็นด้วยมากๆ อันที่ 3 ก็จะเป็น immune นะคะ ก็ 77%
ค่ะ อีก 3%
โอ้โหพี่เก๋แบบน้อยมากจริงค่ะ พร่องน้อยมาก อันที่ 4 เป็นสุขภาพผิวพรรณนะคะ 95% สุดยอด
ที่ลงทุนไปทั้งหมดค่ะหมอ
Part สุดท้ายนะคะเรื่องดีท็อกนะคะ ระบบกำจัดสารพิษก็ 75%ก็เนี่ยพร่องค่ะน้อยมากค่ะ
ก็วันนี้ค่ะเขาก็ราเชลเขาแนะนำให้เก๋ทำดีท็อกซ์กับ immune เลย ที่จะ IV drip ซึ่งถูกแล้ว
เพราะว่าตัวดีท็อกซ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับระบบการกำจัดสารพิษในร่างกาย ระบบการกำจัดสารพิษในร่างกายของเราเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับอวัยวะตับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววิตามินที่เราจะทำเนี่ยมันก็จะไปเสริมสร้างการทำงานของตับให้ดียิ่งขึ้น
แล้วอย่างวิตามินเก๋เห็นตอนนี้ในท้องตลาดชอบยิง ad ใส่เก๋ไม่รู้ทำไมในอินสตาแกรมเนี่ยมันมีวิตามินบำรุงตับเขาเรียกเก๋พูดมั้งคะ วิตามินบำรุงตับมันเชื่อถือได้มันได้รับการยอมรับหรือยังหรือว่ากินได้ไหม
กินได้ค่ะ เพียงแต่ว่าในท้องตลาดต้องเรียนแจ้งนี้ว่ามันเป็นสูตรมาตรฐาน นั่นก็คือไม่ว่าใครรับประทานจะเป็นโดสเท่านี้เนาะจริงแล้วเนี่ยความต้องการของเราแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ฉะนั้นก็ถ้าสมมติว่าอยากซื้อรับประทานนะซื้อได้ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าอยากดูแลระยะยาวเลยนะคะ ไม่ใช่ว่ากินอันนี้ไปกระเทือนอีกอันอะไรแบบนี้ก็จะแนะนำว่าอยากให้เข้ามาปรึกษาที่ Clinique Laprairie ก่อนค่ะ
ก็จะมีการจัดโดสที่เหมาะสมให้ในการทานวิตามินด้วย
ใช่ เราสามารถที่จะทำ personalize ได้ ไม่ว่าจะเป็นยากินยาฉีดเราสามารถที่จะ personalize dose ให้เหมาะกับความต้องการของบุคคลนั้นได้ค่ะ
อาทิตย์หน้ากลับมาอีกรอบเลยค่ะ <laughs> หมอคะแล้ว drip ล่ะคะ เรา drip ได้บ่อยแค่ไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ ทุกสูตรเลยที่แนะนำอะค่ะ สามารถที่จะทำได้ทุกสัปดาห์เลย
คือต่อเนื่องได้เลย
ต่อเนื่องได้ค่ะ
กี่ครั้งถึงจะเห็นผลความเปลี่ยนแปลงคนไทยชอบรู้ว่ากี่ครั้ง
ถ้าเอากี่ครั้งถ้าถามหมอเลยอย่างถ้าได้ drip 3 phase เนี่ย จริงๆบอกว่าครั้งแรกก็รู้เรื่อง
เหรอคะเห็นได้เลย
รู้เรื่องข้อดีของวิตามินแบบฉีดอะค่ะมันเข้าไปในหลอดเลือดเลย take action ได้เลย ในขณะเดียวกันถ้าเรารับประทาน เราจะต้องให้ร่างกายเราย่อย และให้ลำไส้ดูดซึม ความสามารถของการดูดซึมของลำไส้แต่ละคนไม่เท่ากัน ถ้า gut health คนนั้นดี ก็ดูดซึมได้เยอะดูดซึมได้เต็มที่ ก็จะเห็นผลได้เร็ว แต่เร็วในที่นี้ก็ยังเป็นสัปดาห์ เพราะมันคืออาหารเสริมมันไม่ใช่ยา แต่ในทางกลับกันถ้า gut health เขาไม่ดีอ่ะเขากินเท่ากันอ่ะบางทีเขาก็ไม่เห็นผล
แล้วเราจะรู้ว่า gut health แล้วดีไม่ดีอ่ะ
ก็จะมีการตรวจเพิ่มค่ะ
มีตรวจเมื่อกี้เกดตรวจมันเมื่อเช้าที่เป็นตรวจ4 มุมก็คือเครื่องโซเช็คมันแตกต่างมันดีกว่าการตรวจเลือดยังไงคะ
โดยปกติอะค่ะ ทุกคนก็จะคิดเหมือนกันว่าตรวจเลือดอะจบอะไรอย่างเงี้ย
เก๋เข้าใจอย่างนั้น
ในส่วนของโลหะหนักอะค่ะด้วยพฤติกรรมมันจะไม่อยู่ตามหลอดเลือดอะพูดง่ายๆว่าหลอดเลือดถ้าหมอเปรียบอะมันเหมือนกับถนน
ค่ะ
แล้วถนนเนี้ยมันจะนำไปสู่บ้านเรือนต่างๆซึ่งไอ้บ้านตรงนี้เราเรียกว่าเนื้อเยื่อ ทีนี้เครื่องโซเช็คเนี่ยเขาฉลาดเขารู้ว่าอ่ะคุณต้องไปตรวจจับในเนื้อเยื่อ ฉะนั้นมันก็เลยมีเทคโนโลยีขึ้นมาเนาะที่ใช้ในการสแกนผ่านฝ่ามือ
คือมันง่ายและเร็วและงงอ่ะ
และไม่เจ็บตัว
ง่ายงงนี่คือเซอร์ไพรส์นะว่าเอ้ยมันง่ายจังจึงจึงจึง
คือเป็นอะไรที่คำนวณเลยรอผลเลยคือถ้าสมมติเจาะเลือดบางทีพี่เก๋ต้องรอฟังผลอาทิตย์หนึ่ง
ใช่โซเช็คเครื่องนี้เขาให้ทุกคนที่มาตรวจเป็น complimentary เลยนะใครที่มาใช้บริการที่นี่เนี่ยการตรวจโลหะหนักเบื้องต้น7ตัวเนี่ยที่นี่เขาทำให้ทุกคนที่มารับบริการเลยไม่มีการชาร์จนะหรือถ้าเกิดอยากจะดูเบื้องลงไปถึง15ตัวหรือมากกว่านั้นเนี่ย
มี
อันนั้นก็ค่อยเป็น extra ไปนะคะขอบคุณมากๆสำหรับเวลานะคะคุณหมอค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้อง drip วิตามิน
ได้ค่ะวันนี้เจอกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ถ้าก่อนที่เก๋จะไป IV drip นะคะหลังจากฟังลาเชลแล้วเนี่ยเขาบอกว่าควรจะมีอาหารก่อนเพราะฉะนั้นทางนี้เขาก็มีเตรียมอาหาร lunch แบบว่า light lunch คือเป็นสุขภาพดีด้วยกับทาง Clinique Laprairie นั่นเองค่ะจากชั้น 15อย่าลงมาชั้น 12 บริเวณโรงแรมเซริจิสก็เจอห้องอาหารนี้เลยมาเลยค่ะ ทำกันบ้านมาดีมากทำตามลาเชลเดเลยอันแรกนี่คือเป็นบีทรูทนะคะซูกินี่เขาเรียกอะไรมะเขือยาวฝรั่งใช่ไหมเนี่ยแหละค่ะนี่สลัดของเก๋แล้วก็มาอันนี้ค่ะสั่งเผื่อน้องใหม่แทนเก๋นะคะก็เป็น fruity salad เป็นเมลอนลูกพีชอะไรเงี้ย สีอาหารมาคุณใหม่มากนะคะอันนี้เมนูแรก starter ของเราค่ะ มา main course ของเก๋แล้วนะคะวันนี้อย่างที่บอกแล้วว่าร่างกายเก๋เขาอาจจะขาดสารโปรตีนไปหน่อยลาเชลก็เลยจัดเลยค่ะนี่อกไก่ให้กินเลยอกไก่อารมณ์ดีนะออร์แกนิกด้วยนะคะเป็น chicken breast แล้วก็อยากให้เก๋ชิมหลากหลายก็เลยมีเป็นคีนัวกับโต้ฝูด้วยคือคีนัวกับเต้าหู้นั่นเองค่ะ Bon appétit ค่ะ
ค่ะมองออกไปนี่ก็คือเป็นสวนนะคะ
ใช่เป็นสนามสปอร์ต Royal Sport Club นะคะ
ใช่ค่ะวิวดีมากๆเลยค่ะห้องนี้
ใครติดตาม Chollada Channel ตั้งแต่ต้นจะเห็นแล้วว่าเราเคยมีคอนโดอยู่ตึกข้างๆหันษาจำได้ไหมคือวิวบ้านเก่าเห็นเลยอ่ะจำได้หรือเปล่า วิตามินตามสูตรของ Health Conscious ของเก๋เลยนะคะคุณลาเชลเขาบอกเราเลยว่าวันนี้ก่อนที่จะเริ่มต้นอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องล้างสารพิษในตับก่อนวันนี้ก็ได้เป็นสูตรล้างสารพิษค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าอันนี้เรื่องจริงๆเลยคุณหมอหญิงมือเบามากไม่เจ็บเลยเมื่อกี้แบบตกใจอ้าวแทงเข็มเสร็จแล้วหรอเดี๋ยวเราจะ drip วิตามิน IV อันนี้นะคะ45นาทีก่อนไปทำทรีทเมนต์ต่อไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ45นาทีผ่านไปหลับสบายมากเลยไม่รู้เป็นเพราะว่าวิตามินถึงหรือเปล่าหรือว่าเก๋เหนื่อยนะคะแต่ว่าดีมากๆเลยแต่ว่าเขาบอกว่าทำแล้ววันนี้รู้สึกสดชื่นแล้วจะดีดอารมณ์ดีมี energy เยอะมากเลยวันนี้รับทุกวิตามินเข้าไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเซเลเนียมเป็น B หรือว่าเป็น basic พื้นฐานที่สำคัญเนี่ยชำระล้างตับของเก๋ด้วยทรีทเมนต์ต่อไปค่ะนวดดีท็อกซ์ตามมาเลย ห้อง Well-being 2ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ทำทรีทเมนต์อะไรคะ
ค่ะ วันนี้จะเป็นการนวดดีท็อกนะคะ1 ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
จะเป็นการนวดทั้งตัว แล้วก็จะเน้นในเรื่องของ
ค่ะ
remove toxin reduce tension and improve tissue oxygenation เราจะมีเทคนิคการใช้ drainage movement special pressure point ในส่วนของ detox แล้วก็จะเป็นการนวดบริเวณหน้าท้องโดยใช้ศาสตร์ชิเนซอนจากจีนค่ะ ส่วนน้ำมันที่จะนวดให้วันนี้จะน้ำมันจาก Body Tonic ที่มีสารสกัดมาจาก Orange แล้วก็ Rosemary นะคะ ช่วยในเรื่องของการขับสารพิษออกจากร่างกายค่ะ
คือวันนี้เรียกว่าเน้นดีท็อกขับสารพิษทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ขั้นตอนแรกจะเป็นการ apply ตัว Body Tonic Oil ให้ทั่วแผ่นหลังนะคะ เป็นการลูบระหว่างช่วงแขนลงมา แล้วก็กดจุดบริเวณฝ่ามือหนึ่งครั้งค่ะ พอนอนหงายมาเราจะไล่ ตั้งแต่ช่วงบนลงด้านล่างนะคะ เพื่อเดนน้ำเหลืองออกจากร่างกายนะคะ ช่วงนี้ นี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการนวดดีท็อกนะคะ เพราะเราไล่จากข้างบนช่วงหน้าอกแขนแล้วก็ท้องลงมาถึงขาค่ะ ตรงช่วงขาเราจะเน้นในการกดจุดของ gallbladder คือการทำงานของลำไส้นะคะ หลังจากนวดดีท็อกเสร็จแล้ว แนะนำให้คุณลูกค้าดื่มน้ำในอุณหภูมิที่ปกติเยอะๆนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษออกจากร่างกาย และหลังจากทำทรีทเมนต์เสร็จแล้วลูกค้าจะรู้สึกเพลียนิดนึงยังไงพักผ่อนให้เพียงพอสัก8ชั่วโมงต่อวันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้โหนวดเสร็จแล้วอยากจะนอนต่อจริงๆด้วยเขาบอกแล้วว่าหลังดีท็อกซ์เสร็จรู้สึกเพลียนิดๆต้องให้พักผ่อนต่อแต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวได้พักผ่อนต่อแน่นอนค่ะเพราะว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นถึงการดูแลผิวหน้าหรือว่า purify ผิวเหมือนที่ราเชลเขาแนะนำเก๋นั่นเองเพราะฉะนั้นเก๋ขอล้างตัวเตรียมตัวแล้วก็ล้างหน้าก่อนไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในทรีทเมนต์ต่อไปนะคะ เก๋ชอบมากเลยอ่ะดูสิเป็นแบบ bird nest ทุกอันเลยนะคะใครจะอยู่มาชิลที่นี่ก็ได้นะคือบางคนเนี่ยมาทำทรีทเมนต์เนี่ยก็จะมาใช้ facility โซนนี้นะคะก่อนหรือว่าจะมาหลังก็ได้แต่อย่างวันนี้เนี่ยเรานวดตัวเสร็จแล้วใช่ไหมเก๋ก็อยากจะแบบมา relax เพราะว่าหลังการนวดเนี่ยถ้าเกิดแช่น้ำร้อนจะจัดเนี่ยเขาบอกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยจะคลายดีมากซึ่งเก๋เนี่ยตึงขาสุดๆไม่ต้องกลัวเขินนะคะที่นี่เขาอนุญาตให้ใส่ชุดว่ายน้ำด้านในได้ เราจะพาไปสู่โลกอีกใบหนึ่งนะคะ โซนบ่อน้ำร้อนน้ำเย็นนะอุณหภูมิอย่างที่เขาแนะนำเราเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นนี่แก้วเนี้ยรองเท้าก่อนนะตรงนี้เนี่ยจะมีห้อง steam ซาวน่าด้วยนะคะดูห้องอาบน้ำสิเป็น rain shower แบบเจ้าหญิงมากๆเลยเป็นกลมๆอ่ะหุยเป็นห้องใครห้องเขาเลยอ่ะ อุ้ยที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะ steam ในห้องเนี้ยอาบน้ำในห้องไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกโป๊ะๆเลยมี shower นี่นะคะเก๋โชว์ steam ไปแล้วเข้าไปแบบเดียว <laughs> หน้าไอน้ำแบบทันที และนี่นะคะเรียกว่าเป็นการบำบัดเท้านะคะเขามีความเชื่อน้ำเย็นเจี๊ยบๆนี่แหละ เราเดินในบนหินแบบนี้นะเป็นการนวดฝ่าเท้านะคะให้คลายเครียด จะสังเกตนะคะว่าบ่อน้ำจะมี2ฝั่งนะคะเป็นบ่อน้ำร้อนกับบ่อน้ำเย็นบ่อน้ำร้อนเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่40องศาคือ 38-40 องศานะคะหรือฝั่งน้ำเย็นเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ14องศาการแช่เนี่ยก็สลับไปมาแล้วแต่นะคะอย่างของเก๋เนี่ยเขาให้เก๋เนี่ยแช่บ่อน้ำร้อนเนี่ยสัก 3-4 นาทีแล้วก็มาน้ำเย็น1นาทีแล้วกลับมาน้ำร้อนแล้วกลับมาน้ำเย็นอย่างเงี้ย4รอบเป็นการกระบัด circulation หรือว่าการไหลเวียนของเลือดเก๋แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองต่างๆด้วยให้แบบฟื้นตื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่2นาทีรู้สึกแบบว่าร้อนรุ่มมากถ้าไม่ถึง3เขาจะว่าเก๋ไหมอะเลือดจงไหลเวียนเลือดจงไหลเวียน อุ้ย ไม่ถึง1นาทีหรอกช็อกมาก แรบมากแรบ น้ำอุ่นสบายไปเลยค่ะโอ้ย ไม่บอกแก หลังจากรอน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะเก๋ก็จะไป steam ต่อเรียกผิดชอบเรียกเป็นซาวน่า นวดเรียบร้อยเก๋จะเป็นตัวแทนหมู่บ้านค่ะเมื่อกี้ instructor เขาบอกว่าแค่3นาทีก็โอเคแล้วแต่เขาบอก maximum ควรแค่ไม่เกินนะคะการเข้า steam ไม่เกินครั้งละ30นาทีไม่เกินนะ5นาทีผ่านไปสำหรับเก๋นี่ยิ่งใหญ่มากแล้วโอเคก่อนเนี่ยนะคะก็เป็นการเรียกว่าเปิดรูขุมขนเพราะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวขั้นต่อไปในการไม่ว่าจะเป็นขัดผิวแล้วก็นวดหน้าค่ะ และนี่นะคะกลับมาที่ห้องเดิมนะคะเขาเซ็ตรอเราไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีการ scrub นั่นเองและนี่ค่ะพี่มอลลี่ของเก๋ค่ะชื่อว่า Swiss Perfection นะถ้าใครอยากตามจะได้ตามถูกนะคะอันนี้คือพรีเมียมสุดของที่นี่แล้วเลยก็คือ Swiss Perfection นั่นเองค่ะขออนุญาตโป๊ะแป๊บนึงนะ อันนี้นะคะเนื่องจากพอเราขัดผิวเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยการทาโลชั่นชโลมผิวให้หลังจากนี้เนี่ยเก๋ก็จะไปนวดหน้าต่อหรือถ้าบางคนไม่ได้เลือกนวดหน้าแบบเก๋เนี่ยเขาจะนวดน้ำมันต่อเนี่ยก็ไม่ต้องทาโลชั่นขั้นตอนนี้ข้ามไปได้ค่ะซึ่งวันนี้ที่เรานวดหน้าคืออะไรคะพี่มอลลี่
วันนี้จะทำหน้า lightening ค่ะ
Lightening นะคะ
เห็นคุณเกบอกว่าเพิ่งกลับจากทะเลมานะคะวันนี้จะทำหน้า
ใช่
lightening ค่ะ
เนี่ยเขาบอกเวลาการทำ spa เนี่ยมันต้องทำทุก sense เลยนะคะ5สัมผัสเลยรูปก็คือเราเห็นด้วยตานี่นะคะ รสเนี่ยรสสัมผัสนะดื่มน้ำกลิ่นเสียงมีครบเลย
ตอนนี้จะ cleansing หน้าก่อนนะคะ จะ cleansing หน้าล้างเครื่องสำอางพวกเมคอัพค่ะ
คิ้วเก๋ล้างไม่ออกนะคะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นน้ำมันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างก็เป็นของ Swiss Perfection เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่มารีล้างหน้าเก๋เบากว่าที่เก๋ล้างหน้าตัวเองอีกเวลาเก๋เช็ดหน้าเก๋เช็ดแรงกว่านี้มากเลย ถึงขั้นตอนการมาสก์หน้านะคะ มาสก์ปิดยันเปลือกตาเลยหลับสนิทใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรื่องหลับเก่งๆค่ะมอลลี่ไม่ต้องห่วง เรียบร้อยแล้วค่ะเรียกว่าวันนี้เนี่ยสุขภาพดีจากภายในสดชื่นนะคะถึงภายนอกเลยนะคะ One Day with เก๋นะคะกับ Clinique Laprairie Thailand นั่นเองที่โรงแรมเซนต์รีจิสนะคะตั้งแต่วันนี้เก๋ใช้โปรแกรมเต็มๆกับ Longevity Hub เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรวจสุขภาพดูมวลองค์รวมของเรา ขัดผิวนวดตัว นวดหน้า เรียกว่าแช่น้ำร้อนแช่น้ำเย็นเรียกทำครบทั้งวงจรทุกอย่างเลยดูได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากสุขภาพดีดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็สามารถทัก LINE แอดของ Clinique Laprairie Thailand มาได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม1วันมากๆเลย เป็นเทปที่เก๋รีวิวแล้วมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ พักผ่อนหลับสบาย สงสารแค่ตากล้องเท่านั้นละค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ดูแล้วติดใจชอบใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับ Chollada Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe นะคะ กับเก๋อาแกที่ Chollada Channel นะคะ